สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเต็งเต็มโต๊ะนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับเสียงที่คุ้นเคยนะครับ ย้ำอีกรอบว่าได้ย้ายมาที่ช่องเต็งเต็มโต๊ะแล้วนะครับ ช่องทางเดิมก็เรียกได้ว่าผ่านไปได้เลยนะครับ ย้ายมาที่เต็งเต็มโต๊ะนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ วันนี้เน้นๆทีมเดียวประจำวันอังคารที่ ห้า สิงหาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลตัวเลือกไม่เยอะ เพราะนั้นก็จัดมาให้ที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยใครอยากร่วมกิจกรรมนะครับ ก็สามารถกดแอดไลน์ไป แอท ที อี เอ็น จี เก้าเก้า แอท ที เอ็น จี เก้าเก้า ฝากกันด้วยนะครับโอเคงั้นวันนี้เนี่ยคู่เดียวไปที่เกมระหว่างดินาโมเคียฟครับเจอกับทางด้านทีมอย่างทางปาฟอสนะครับดินาโมเคียฟของยูเครนครับปาฟอสของไซปรัสเพราะนั้นมาตรฐานฟุตบอลยูเครนยังเหนือกว่าพอสมควรนะครับซึ่งก็ คู่นี้เนี่ยเตะกันเวลาตีหนึ่งนะครับโดยทางด้านดินาโมเคียฟเนี่ยใช้โควต้าเล่นในบ้านก่อนแต่เล่นในบ้านไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากประเทศยูเครนติดสงครามนะครับก็เลยมาเล่นสนามกลางที่มอเตอร์รูบินอารีนานะครับ ซึ่งถ้าเช็ค เรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยดินาโมเคียฟรอบที่แล้วเนี่ยก็ปราบฮัมรุนทั้งเหย้าและเยือนเลยนะครับในบ้านชนะ สามศูนย์ ไปเยือนชนะ สามศูนย์ นะครับเพราะนั้นกำลังฟอร์มดีนอกนั้นเล่นในลีกตัวเองลีกยูเครนนัดเปิดฤดูกาลก็ชนะทางด้านเวเลสได้ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนในด้านปาฟอสเนี่ยก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยปราบมาคาบี้เทลอาวีฟจากอิสราเอลเล่นในบ้านเนี่ยเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปเล่นสนามกลางปาฟอสชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ผมเชื่อว่าอาจจะค่อนข้างพลิกล็อกแล้วก็อาจจะพลิกล็อกไม่บ่อยนะครับเพราะนั้นผมยังมองว่าดินาโมเคียฟเนี่ยฟอร์มยังแข็งแกร่งกว่านะครับคู่นี้ตามสถิติไม่เคยเจอกันแต่ก็ตามถือว่าความพร้อมเนี่ยค่อนข้างพร้อมทั้งคู่นะครับวันนี้ดินาโมเคียฟเนี่ยจะประกอบไปด้วย กองหน้ายังเป็นตัวหลักอย่างทางด้านเวนัทนะครับที่เหลือมีอังเดยามาเลนโกที่เคยเล่นกับเวสต์แฮมปีกซ้ายเป็นทางด้านคาบาเยฟกองกลางเป็นทางด้านสปาเลนโกเพเมเกอร์หมายเลขสิบเพราะนั้นคุณภาพเนี่ยยังดูดีกว่านักเตะปาฟอสนะครับปาฟอสคงมาเน้นเกมรับเป็นหลักแต่ดูแล้วน่าจะต้านไม่อยู่คู่นี้เนี่ยให้เชียร์ทางด้านดินาโมเคียฟครับเชื่อว่าอย่างแย่ๆก็น่าจะเบียดชนะได้นะครับตามเงื่อนไขเนี่ยเคียฟเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ให้เชียร์ดินาโมเคียฟเลยครับผมมองว่าชนะได้แน่ๆ หนึ่งศูนย์ หรือ สองศูนย์ ด้วยซ้ำคู่นี้เชียร์ดินาโมเคียฟแล้วสกอร์ต่ำเขามองว่าปาฟอสน่าจะยิงไม่ได้แล้วก็ต้องการแพ้น้อยที่สุดเพื่อที่จะกลับไปเล่นที่ไซปรัสและยังมีลุ้นนะครับคู่นี้เชียร์ดินาโมเคียฟครับเป็นเน้นทีมเดียวประจำวันอังคารนี้ครับ